ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey ISUZU MU-7 นะครับ ตัวนี้แปลงพวงมาลัยเป็นตัว 2020 นะครับ part ชิ้นล่างนี้เป็นของตัว V-Cross นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ATC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ กดล็อกนะครับ จะมีเสียงตอบรับหนึ่งครั้งนะครับ พร้อมกระจกพับเก็บนะครับ กระจกพับมองข้างเป็นออปชันเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ กดล็อกนะครับ จะมีเสียงตอบรับ2ครั้งนะครับ กระจกกางออกนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทนะครับ คลายล็อกนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม หลังจากล็อกรถไป 15 นาทีนะครับ กดรูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ จะมีเสียงตอบรับ3ครั้งนะครับ ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถ รูปสายฟ้านะครับ ค้างไว้นะครับ จะมีเสียงตอบรับ1ครั้งนะครับ รถล็อกอยู่นะครับ ทดสอบระบบในกรณีที่ปิดประตูไม่สนิทนะครับผม สมมุติว่าเราปิดประตูไม่สนิทนะครับ ปิดประตูไม่สนิทนะครับ กดล็อกรถนะครับ จะมีเสียงแตรเตือนนะครับ ต้องปิดประตูให้สนิทนะครับ หลังจากปิดประตูสนิท รถก็จะล็อกนะครับ ทดสอบฟังก์ชันนะครับ ในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ตัวนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับเหยียบที่เบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ดับเครื่องนะครับ วันนี้เราจะเอารีโมทไปวางอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ แล้วเดินกลับมาที่รถนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าจะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ในกรณีที่รีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ นี้เราจะเอารีโมทกลับมาที่ระยะสัญญาณนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะทำงานปกตินะครับ